เฮ้อ วันนี้วันหยุด แต่อีแม่ก็ใจหื้อมาผ่อแกะที่สวนหน้าบ้าน เลี้ยงไว้เป็นสองหมื่นตัว บ่บ่ฮู้จะเลี้ยงไว้หยังล้ำเหลือ ปะ เดี๋ยวเราไปเซาะอะหยังกินกันดีกว่า รู้สึกว่าหิวข้าวละ อ่ะ ถ้าอยากเข้าก็เดี๋ยวเราไปเซาะอะหยังกินในเซเว่น เดี๋ยวนี้จะแป๋งแซนด์วิช ปะ ไปซื้อครัวกัน อันนี้ก็ขี่รถออกมาไปเกิ่งชั่วโมงแล้วยังมาพดปากซอยบ้านเตื้อกึ๊ดพ้อเนาะว่าบ้านมันใหญ่ขนาดไหน เอาละกำนี้ก็ได้ครัวแป๋งแซนด์วิชมาละ ก็เดี๋ยวเราไปเซาะที่นั่งเย็นๆนั่งแป๋งแซนด์วิชกินกันดีกว่าเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมู่ครัวที่เอามาแป๋งแซนด์วิชวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปเตรียมครัวก่อนเนอะ ระหว่างนี้ก็ผ่อวิวผ่อน้องแกะไปพลางๆก่อนเด้อ เป็นจะได้อันนี้ขนาดว่าสวนหน้าบ้านบ่ได้นะ บรรยากาศยังดีขนาดนี้ แกะที่นี่อีแม่ก็เลี้ยงไว้ให้เอาขนไปไว้แป๋งนะ เพราะว่าอีแม่ชอบไปต่างประเทศ ไปยุโรปหั่นน่ะ ไปเมืองฝรั่งหั่นน่ะ อากาศมันหนาวเนาะ นี่ไอ้ที่เตียวไก่ตั้งหลังนี่จื่อไอ้แซม อันนี้เป็นกู้ปรับเฮาจอบมาลักกินครัวเวลามานั่งแป๋งกินกลางโต้งนี่นะ มาเริ่มแป๋งกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะแป๋งล้ำๆนั่งกินชิวๆกับบรรยากาศเย็นๆอย่างอี้สักกำเนาะ ตัวนี้ชื่อน้องแก้วนะครับ คุ้นเคยกันดี ปกติน้องก็จะชอบมาขอของกินเฮาอยู่ประจำเลยเนอะ เอ้า ได้กินแล้วก็ไปเหีย ไปไหนก็ไป
ไอ้เวรตรงนู้นไง
อ้าว น้องคำก็มาตัวสองตัวนี่เป็นพี่น้องกันนะครับ
นู้น ไอ้เวรตรงนู้น
Nope. Nope.
อ่ะ ไอ้คำไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีไผมาแหมก็เนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มแป๋งแซนด์วิชกันดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ได้แป๋งเนาะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
It is what it is. It is what it is.
บ่ได้กินละแซนด์วิช ก็เดี๋ยวถ้าจะได้แป๋งแกะย่างแล้วก็แรงเนี่ย เออ อย่างใดน่ะ
Bruh. Huh?
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการแปลงแซนด์วิชให้แพะกินในวันนี้ ส่วนคนก็เดี๋ยวซ้อย่ากินตามมื้อเนี้ย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะบ่พลาด
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
การทำอาหารแบบของเฮาตัวนะครับ
สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังจังๆเจ็บปานถึกตีนทางอุกอังปานผีบา คิดว่าเขาสิหำฮอนอ้อนวอนด้วยหยดน้ำตา เขาหอดบ่หัวซาเงาหน้าแม้แต่น้อย